โออิชิมา ช่องแรกก็ต้องโออิชิแล้วแหละ โออิชิมา 1,700คนดู ของแท้ช็อตนี้ 1,764 บาทนะครับคุณดู เอาเรื่องจัด bet 3เนี่ย โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้ก็มาพบกับผมอาเฟยไว้ให้กันเช่นเคยนะครับและเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกม Oishi Delights กันนะครับ ส่วนในวันนี้ก็เหมือนเดิมครับพกมา300นะคนดูผมจะเริ่มไต่ที่ bet 3เลยแล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคนดูเริ่มกันเลยครับ เริ่มมาเลย ยังไงโอ้โหโออิชิมาช็อตแรก คูณโอ้โหคูณไม่เยอะนะคนดู ถ้าคูณเยอะนี่มีเสียวอ่ะผมบอกเลย เปิดเทอร์โบไปที มา ขอบึ้มบึ้มขอบึ้มบึ้มหน่อยไหลรัวๆดิ เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย10เต็มหน้าไปทีเอ เอต่อโออิชิ โอ้โหเจ10มาแล้วครับคุณดู10มาแล้วนะ หอย มาแล้วครับ อันนี้เขาเรียกเกี๊ยวซ่าหรือเปล่า64 บาทนะครับคุณดู เมื่อกี้น่าจะเป็นข้าวหน้าเนื้อ เจต่อเค โออิชิมา ช่องแรกก็ต้องโออิชิแล้วแหละ โออิชิมา 1,700คนดู ของแท้ช็อตนี้ 1,764 บาทนะครับคุณดู เอาเรื่องจัด bet 3เนี่ย ถ้า bet 5นี่หวือหวาอะไรกันดู เอาเรื่องจัดเมื่อกี้เนี่ย หอยเป่าฮื้อหอยเป่าฮื้อไม่มานะคนดู10 เค โออิชิ หอยเป่าฮื้อช็อตเดียวเลยคนดู เอ มาแล้วครับหอยเป่าฮื้อมาช่อง3ยังไงช็อตนี้เจ หูยเอเต็มหน้าเลยไม่ลงนะคนดู โอ้โหเสียใจจัดเมื่อกี้อะโอ้โหของแท้ ขอลั่นๆดี bet 5ละกันนะคนดู30หมุนยังไง มาแล้วครับเคต่อดิช็อตนี้ยังไง โอชิ โอชิ ขอซักบื้มหน่อยคนดู มาแล้วครับ คูณมาแล้ว อะไรต่อโอ้โหไม่ต่อนะคนดู ขอเคละกัน มาแล้วครับคูณมาแล้ว อะไรอู้ไม่มีตัวต่อคนดู ไม่ไหลต่อให้ผมยาวๆเลย มา ช็อตนี้ยังไง bet 5ยังไม่ค่อยแจกเต็มที่เท่าไหร่นะคนดู bet 5นี่ แต่ bet 3เอาเรื่องจัดเมื่อกี้มาแล้วครับคูณมาแล้วอะไรต่อ อะไรต่อก็ได้ช็อตนี้ มาแล้ว ไหลต่อคูณ64ลงไม่ลงโอ้โหซูชิ โออิชิ โอ้โหคนดู ดูช็อตนี้ดิ 5,833 บาทนะคนดูเอาเรื่องจัดจัด super mega win ไปที ลั่นนั่นลั่นหน้าจอไปเลยนะคงดู ต้องงี้สิวะ ไหลต่อดิ หอยเป่าฮื้อ หอยเป่าฮื้อไม่ลงนะคงดู เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะ ซูชิแต่ไม่มีคุง ก็งงเหมือนกันนะคงดู หอยเป่าฮื้อมาช่องกลาง ให้พี่ไปทีดิไอ้หนู โอ้โหไม่ลงนะครับคนดู โหอิชิมาเต็มหน้าขอหน่อย ขอโออิชิหน่อย ช่องแรกต้องลงแล้วแหละคนดู โอ้ยยังไม่มานะคนดู ขอมาแล้วครับ 2,800 นะช็อตนี้คนดู 2,940 บาท เอาเรื่อง 10,000 แล้วคนดู ทุน300ทยอยแจก ลั่นหน้าจอไปทีคนดูจอดนี้ยังไงเอมาดิ ไม่ลงนะครับ อุ้ยพอแล้วคนดูได้ถอนวันนี้ได้ถอน ของแท้ ของจริงไม่ติงนังนะคงดู แจกรัวๆเลย ไม่ซีซัวนะคงดู ไอ ไหลต่อดิช็อตนี้ยังไง ขอหน่อยละกัน ข่าวหน้าเนื้อไปที สมหวัง โออิชิมาแล้วคนดูคูณ64 5,760 บาท อุ้ย 15,000แล้วคนดู 5,833 บาทนะคนดู อุ้ยเบ็ด5เนี่ยอุ้ยแจกเยอะจัดเลยคนดู พอแล้วครับช็อตนี้ ได้เล่นเลยได้เล่นคนดูโอ้ยครับคนดูก็จบลงไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็พอแล้วคนดูทุน300ได้มา 16,719 บาทนะคนดู ก็ได้จากมันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน EP หน้ากันด้วยนะครับแล้วในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี
Make 'em spicy, Papa.